สวัสดีครับ ผมนายจิรศิลป์ นุชขา
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ กันทา
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ ด้านนวัตกรรม ซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัวครับ
สำหรับความเป็นมานะครับ จากปัญหาที่เกษตรกรส่วนใหญ่ประสบพบเจอในการปลูกพืชภายในประเทศไทย มีทั้งปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วม ศัตรูพืช สารเคมี และค่าใช้จ่ายของเกษตรกรที่เพิ่มมากขึ้น ปัญหาเหล่านี้นั้นได้รับการแก้ไขน้อยมาก เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่นั้นขาดความรู้ ขาดงบประมาณ และขาดแรงจูงใจ แต่ในปัจจุบันนั้นการเกษตร ใน ประเทศนั้นมีการพัฒนาไปมากแล้ว เนื่องจากมีการใช้เทคโนโลยีทางด้านการเกษตร มาประยุกต์ใช้ ในการเกษตรของเกษตรกร ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาของเกษตรกรภายในประเทศได้ โดยส่งผลให้ การเกษตรและคุณภาพของผลผลิตนั้นเพิ่มมากขึ้นครับ
วัตถุประสงค์ในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ หนึ่ง ศึกษาและพัฒนาการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก สอง ศึกษาสภาพแวดล้อมในการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก สาม เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อผักมารับประทาน ประโยชน์ในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ หนึ่ง ได้แปลงผักไฮโดรโปนิกพลังงานแสงอาทิตย์ สอง ได้ระบบการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบพลังงานแสงอาทิตย์ สาม ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาในการดูแลรักษา
อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ หนึ่ง กล่องกันน้ำ สอง ท่อ พี วี ซี สาม สายไฟ สี่ สวิตชชิ่งแปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้า แผงโซลาร์เซลล์ หก ถังใส่น้ำ เจ็ด รีเลย์ แปด อาร์ดูโน่ เก้า สายยางใส วิธีการทำงานคือแผงโซลาร์เซลล์จะนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าและเก็บเข้าไว้ในแบตเตอรี่และนำมาใช้จ่ายให้กับวงจร การที่จะให้วงจรทำงานได้นั้น เราต้องกดปุ่มสวิตช์เพื่อให้วงจรภายในส่งกระแสไฟให้กับมอเตอร์ เมื่อมอเตอร์ทำงานจะสูบน้ำผ่านสายยางขึ้นไปที่ท่อ พี วี ซี แต่ละท่อ และไหลผ่านท่อ พี วี ซี ลงไปที่ถังเก็บน้ำ เมื่อครบเวลา ห้า นาทีตามที่เขียนไว้ในบอร์ด Arduino ระบบจะหยุดทำงาน และเวลาผ่านไป ห้า นาทีระบบก็จะเริ่มทำงานต่อ
พวกเราสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรม ซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ